ได้รับแจ้งเหตุพบสุนัขพันธุ์ร็อตไวเลอร์ครับจำนวน4ตัวถูกนำมาถิ่มกลางป่าในสภาพผอมและก็เปียกปอนจากฝนที่ตกติดต่อกันหลายมื้อครับบริเวณใกล้แหล่งท่องเที่ยวชุมชนบ้านแม่กำปองตำบลห้วยแก้วอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เจ้าเนี่ยต่อมาครับพระครูอ๊อดจึงได้ร่วมลงพื้นที่พร้อมกันนะครับนายบัณฑิตเมินเรือค่ำตัวแทนมูลนิธิ The Ark นี่กับภาษาอังกฤษอีกแล้วครับ The Ark <laughs> และก็หน่วยกู้ภัย อำเภอแม่ออนเพื่อปฏิบัติการซอยเหลือโดยพ่อว่าสุนัขทั้ง4ตัวอยู่ในป่านะครับพื้นที่ป่าบ่มีหม่องหลบฝนบ่มีอาหารบ่มีแนวอยู่แนวกินโอ้แต่คนยางไปพ่อเนาะแบบบ่ลือเนื้อโลโตพี่น้องเกิดยังขึ้นระบาดที่เนี่ยและก็บ่มีบ้านเรือนของชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงสภาพโดยรวมนะครับสุนัขอยู่ในภาวะหิวโซและก็บางตัวมีบาดแผลลึกนะครับจากการต่อสู้ซึ่งบางจุดมีหนอนขึ้นแล้ววันต่อไปและมีอาการอักเสบอย่างรุนแรงจากนั้นทีมซอยเหลือเริ่มต้นจากการสร้างความคุ้นเคยกับสุนัขก่อนนะครับตีสนิทเป็นหมู่กันก่อนโดยใส่อาหารเม็ดและก็อาหารเปียกครับเพื่อสร้างความไว้ใจก่อนนะผู้ใดมีหมู่ดุดุให้ๆก็ยังหมานี่นะครับลองใส่วิธีนี่เบิ่งเด้อนะครับประเภทนักเลงดุดุให้ๆเว้าน้ำนี่สิตีที่ขาอย่างเดียวลองให้อาหารเม็ดกับอาหารเปียกลองเบิ่งนะครับเดี๋ยวสร้างความคุ้นเคยกันก่อนก่อนสิประเมินแนวทางซอยเหลือครับเนื่องจากสุนัขบ่มีเจ้าของจากผู้ใดเป็นเจ้าของใหญ่มาได้ยังไงเกิดจากบังไม้ไผ่หรือบ่กับบ่ฮู้ครับแสดงอาการระแวงครับจึงมีการใส่ยาสลบอย่างเหมาะสมครับเพื่อให้สามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างปลอดภัยโดยบ่ทำให้สุนัขหนีหายเข้าป่าไปอีกคือเก่าหลังปฏิบัติการสุนัข4ตัวถูกเคลื่อนย้ายไปอย่างเรียบร้อยโดยเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการตรวจสุขภาพเบื้องต้นรวมถึงตรวจหาโรคติดต่อครับบ่ว่าจะเป็น ไข้หัดสุนัข เพื่อความปลอดภัยทั้งสุนัขและสัตว์อื่นที่อาจจะต้องอยู่ร่วมกัน ระหว่างการพักฟื้นอยู่ที่ศูนย์บริบาลสัตว์นะครับนอกจากนั้นครับพระครูอ๊อดได้เปิดเผยว่าหลังจากนี้จะประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายมูลนิธิ The Ark Foundation แล้วกับกลุ่มอาสาสมัครซอยเหลือและฟื้นฟูสุขภาพของสุนัขทั้ง4ตัวพร้อม กันนี้ก็ยังเตรียมจัดกิจกรรมทอดผ้าป่าอาหารสุนัขแมว <laughs> เพื่อระดมนะสิ่งของจำเป็นสำหรับการช่วยเหลือสัตว์จรจัดและก็สัตว์ที่ได้รับการช่วยเหลือจากเหตุการณ์ต่างๆในอนาคตเพิ่นว่านั่นละเตรียมตัวไว้เด้อผู้ใดที่เป็นกรรมการประธานก็ได้สุนัขเหล่านี้ครับอาจจะเบิ่งมองว่าไร้ค่าครับแต่สำหรับเฮาก็คือชีวิตที่บ่ควรสิถือถิ่มในป่าอย่างเดียวดายการได้เห็นพวกเขาปลอดภัยดีอีกเทื่อหนึ่งก็คือแรงใจนะครับแรงใจของเฮาในการเดินหน้าซอยเหลือสัตว์ที่ไร้ที่พึ่งมื้อนี้อิ่มใจดีใจหลายพระครูอ๊อดเพิ่นเว้านะครับตามนั่นเนาะ ความรู้สึกตามนั่นครับพอตากล่าวจบนะครับและสาธุชนทั้งหลายที่เห็นโพสต์กะสา ธุตามนั้นนะครับ อีกข่าวหนึ่งครับ การท่องเที่ยววันแรกสุดอลังการ มหัศจรรย์แห่งแสงไฟผีตาโขนพี่น้องเอ๋ยม่วนกบนะฮะมาเบิงครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวานนี้ครับ 28 มิถุนายน 2568 ตอนกลางคืนเนี่ยบรรยากาศงานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนประจำปี 2568 ที่โปรโมทกันตะกอนหนานี้แล้วนะครับเป็นไปอย่างคึกคักอักโข โดยนักเที่ยวนักมวลนักเลาะทั้งหลายจากทั่วสารทิศเดินทางหลั่งไหลมาโดยบ่มีการนัดหมายครับเขามาเที่ยวงานวันที่ 28 มิถุนายน 2568 เป็นมื้อแรก มีผีตาโขนออกมาวาดลวดลายเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันถ่ายรูปกันนะครับ ตั้งแต่หน้าที่ว่าการอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับยาวมาจนมาถึงสามแยกบ้านเดิน ระยะทางกว่า 1 กิโลเมตรครับ ผู้ใดไปเช็คอินก็อุ้ยทุกคนเราอยู่ในบรรยากาศผีตาโขนทุกคน <laughs> ครีเอเตอร์ทั้งหลายครับ <laughs> มือใหม่มือเก่าเนาะพี่น้องเนาะต่อมาช่วงเวลา 19:30 น.นายชัยพจน์จรุดพงศ์ครับผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีแสดงครับ Miracle of Light ผีตาโขนณวัดโพนชัยนะครับ อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับ ผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรม ผู้อำนวยการภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนายอำเภอด่านซ้าย เจ้าพ่อกวน เจ้าแม่นางเทียม หัวหน้าส่วนราชการและการนักท่องเที่ยวทั้งหลาย เข้ามาร่วมชมการแสดงมหัศจรรย์แสงไฟผีตาโขนสำหรับงานประเภทนี้บุญหลวงและก็การละเล่นผีตาโขนการแสดงแสงสีเสียง Miracle of Light นี่ผีตาโขนมหัศจรรย์แห่งแสงไฟผีตาโขนเป็น ปรากฏการณ์ใหม่ที่นำเอาสื่อผสมรูปแบบของสีสันของแสงไฟมาผสมกับเสียงดนตรีรวมไปถึงการแสดงผีตาโขนที่จะมาบอกเราถึงเรื่องราวความศรัทธาที่ยิ่งใหญ่ตระการตาครับเพื่อให้ได้เห็นถึงความสวยงามของประเพณีผีตาโขนในมิติสมัยใหม่นะเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้เดินทางไปสัมผัสเพิ่มประสบการณ์การท่องเที่ยวยามค่ำคืนผู้ใดอยู่ใกล้ไปท่านอยู่ครับนะฮะอัศจรรย์มากมายนะครับบ่ว่าสิเป็นการฉายภาพลวดลายของผีตาโขนบนผนังโบสถ์และก็การประดับไฟในจินตนาการแบบเอวานะครับในภาพยนตร์เรื่องอวตารนะฮะอันนี้คนรุ่นใหม่หูครับแต่ว่าคนรุ่นเก่าบ่รู้เป็นหยังล่ะอวตารเนี่ยมันคือหยังอวตารอันต้นตาลเฮ็ดขนมน่ะแม่นบ่ <laughs> การไล่อัพอุโบสถเรื่องแสงการแสดง Miracle of Light ผีตาโขนสุดประทับใจครับนะอย่างใดก็ตามครับแสงสีเสียงนะครับครั้งนี้ได้กำหนดจุดแสดงเอาไว้2จุดใหญ่ๆบ่ว่าจะเป็นวัดโพนชัยและก็วัด เนรมิตวิปัสสนาในทุกค่ำคืนตั้งแต่วันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมาจนว่าฮอด 1 กรกฎาคมพุ่นนะฮะฮอดวันอังคารหมุนตัวบ่แม่นธรรมดานะตั้งแต่ 19 นาฬิกาฮอด 22 นาฬิกาเพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว วันธรรมดา ขยายผลสู่ตลาดต่างประเทศ และก็ขยายมือพักในพื้นที่ด่านซ้ายและก็ใกล้เคียงให้เพิ่มหลายขึ้นกว่าเก่า ทั้งนี้ครับในวันที่ 29 มิถุนายนเวลา 9:30 น.นะครับจะมีการเปิดงานบุญหลวงนะโดยจะมีผีตาโขนออกมาวาดลวดลายอีกครับซึ่งแต่ละกลุ่มต่างซุ่มทำหน้ากากเพื่อออกมาประชันกันว่าผู้ใดสิเฮ็ดได้งามกว่ากันนี่ก็บ่แม่นว่าเพิ่งเฮ็ดขึ้นในพี่น้องเป็นประเพณียาวนานกันมาสืบทอดแล้วก็ขอให้สืบทอดต่อๆไปนับมือให้พัฒนาขึ้นนะครับเพื่อความทันสมัยพร้อมและก็ที่สำคัญอย่าลืมรากเหง้าของวัฒนธรรมที่มาดังเดิมได้ต้องอธิบายต้องนะครับเว้าให้ลูกให้หลานได้เข้าใจนำนะครับ
ล่ะเอ้ยแต่ว่าอันหนังอวตารน่ะยายบ่ทันได้เคยเบิ่งเอามาฉายให้เบิ่งแหน่เด้อ
<laughs> ก็รุ่นใหม่หูจักอยู่เนี่ย แต่ว่าคุณยายพ่อหูจักครับไปต่อข่าวนี่ครับว่าแม่นหนึ่งชุมชนหนึ่งคนคลั่งอย่างเดียวนะครับนี่ก็สิเป็นหนึ่งโรงแรมหนึ่งคนคลั่งคือกันครับนี่เป็นชาวต่างชาติครับเพื่อบ่ให้ตกเทรนด์พี่น้องครับมาเที่ยวเมืองไทยต้องคลั่งกันจังหน่อย <laughs> ชาวต่างชาติคลั่งอยู่บนชั้น12ของโรงแรมนะฮะนักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียนะครับเมืองจิงโจ้พุ่นล่ะครับมาอาละวาดทุบกระจกหน้าต่างห้องพักสั้น12สงสัยเงินเล่าไหลครับเรามาเที่ยวเงินเล่าไหลเราก็เลยอยากสิซอยในการซ่อมบำรุงโรงแรมจังหน่อยที่เมืองพัทยาครับสั้น12ทำเอาคนยางอยู่ข้างล่างนะครับต้องค่อยลบ จากสิ่งของที่หล่นลงมาโดยเฉพาะเป็นกระจกพร้อมนะครับเฉาะใส่หน้าผากได้เรียบร้อยเด้ <laughs> ตุยทันทีเลยวันต่อไปเพราะว่าจากชั้น12นี่ว้ายบอลธรรมดางานนี้ทำพนักงานโรงแรมตลอดจนผู้ที่เดินผ่านไปมาครับบนถนนพัทยาสาย2อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะต้องแหงนหน้าขึ้นเหลียวเบิงก่อนจนว่าเมื่อยข้อนะครับนอกจากย่างหนีต้องจะไปแหงนหน้าเบิงกันอย่างนะครับอ๋อบัดใดอยากสิฮู้ว่า <laughs> เกิดหยังขึ้นนะเกิดหยังขึ้นเกิดหยังขึ้นอยากฮู้เด้นะก็เลยแหงนหน้าเบิ่งครับ <laughs> ก็ต้องค่อยระวังครับของที่สิหล่นใส่หน้าผากครับโยนลงมาจากชั้นห้องพักชั้น12ของโรงแรมทั้งเศษกระจกเก้าอี้โซฟาลำโพงแล้วก็บ่โดดพร้อมเหรอนะแล้วก็ที่นอนแต่ละเทือก็มีการโยนลงมาก็มีเสียงกรีดและก็เสียงตะโกนในบรรดาไทยมุงทั้งหลายอ้า อ้า นะตามนั่นครับไปกรีดเฮ็ดหยังเจ้าก็ย่างหนีแล้วก็แล้ว <laughs> อยากเบิง แล้วก็หลังจากนั้นตำรวจสภ.เมืองพัทยาครับมาถึงก็ได้ขึ้นไปตรวจสอบว่ามันเกิดหยังขึ้นไปพ้อชายชาวออสเตรเลียอายุ52ปีเลยเลข50เนี่ยอยู่ในโซนมนุษย์ลุงได้วันต่อไปโอ้เสียสื่อมนุษย์ลุงเบิดนะที่อยู่ในอาการโวยวายนะพังทรัพย์สินสิ่งของนะครับอยู่ในห้องก็เลยต้องเข้าชาร์จและก็สวมกุญแจมืออุ้มลงมาครับจากห้องพักสั้นที่2เบิ่งจากอาการแล้วก็บ่เป็นมิตรกับผู้ใดเลยด่ากราดไปทั่วนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับยังแสดงพฤติกรรมก้าวร้าวขนาดว่าถือสวมกุญแจมือแล้วก็ยังสามารถยกขายกแข้งนะครับ ที่สิกระทืบสิถีบมันต่อไปผู้สื่อข่าวที่พยายามจะบันทึกภาพนั่นแหละไปบันทึกภาพไก่หลายจอไม่จอกล้องไหล <laughs> ตำรวจเห็นว่าหากคุมตัวไปที่โรงพักก็น่าจะเมื่อยซื่อๆก็เลยพาไปที่ส่งที่โรงพยาบาลมานะให้หมอให้แพทย์ประเมินอาการก่อนว่าเกิดการคลุ้มคลั่งอาละวาดมาจากการมึนเมายาเสพติดหรือว่าได้รับการกระทบกระเทือนทางจิตใจทั้งนี้ครับก็ได้ให้ทางโรงแรมประเมินและก็สำรวจค่าเสียหายทรัพย์สินเพื่อลงบันทึกประจำวันในการร้องเรียนเรียกร้องค่าเสียหายช่วงที่เกิดเหตุตรงกับเมื่อวันเทศกาลพัทยา International Pride Festival 2025 ที่บริเวณหน้าโรงแรมพอดีพอดีนะครับสงสัยเล่ามวน <laughs> เห็นขบวนสีลุงพากันผ่านไปซะแล้ว ดีว่าจังหวะที่ขบวนเดินผ่านไปแล้วครับก็เลยเกิดเหตุขึ้นคำว่าจังสั้นก็มีหัวหลังข้างแตกดีบ่ดีถึงขั้นนะตกลงมาสูงกว่านั้นก็มีโอกาสบาดเจ็บสาหัสได้เด้ทำให้บ่มีผู้ใดได้รับอันตรายเพราะว่าขบวนผ่านไปแล้วเพิ่นว่า <laughs> บ่แม่นเราดีใจบ่เราเห็นขบวน <laughs> พาเหรดมาแล้วโอ้ยเนาะอีเฮ้ยโตบ่มาเห็นหาโทรไปหาหมู่อยู่ต่างประเทศน่ะนะ <laughs> มาเบิ่งประเทศไทยเพิ่นเสรีคือหยังมาเบิ่งมาเบิ่งประมาณนั้นครับ <laughs> ดีใจเก็บอารมณ์บ่อยู่ <laughs> ไปต่อข่าวนี่ครับนี่กะนะซอยหนุ่มพิการช้ำรัก ต้องจากล่าแฟนสาวอย่างง้อบาดที่นี่ไปเบิ่งเหตุการณ์ตำรวจเขาชาร์จชายคนหนึ่งซึ่งไปยืนอยู่บนสะพานข้ามแยกในตัวเมืองอุดรธานีโดนกว่า1 ชั่วโมงให้ผู้อื่นอยากนำอีกบักลาเอ้ยชายหนุ่มพิการแขนขาดคนนี้สติบ่อยู่กับเนื้อกับตัวต้องฮ้องไห้ฟูมฟายตลอดเวลาหลังถูกสายตรวจ191พุ่งชาร์จซอยชีวิตโดยในมือของชายคนนี้ถือโทรศัพท์มือถือรูปแฟนสาวแล้วก็กระดาษที่เขียนด้วยลายมือของแฟนสาวให้กำลังใจโตเขาโดยอ้างว่าต้องกลับบ้านก่อนเก็บเสื้อผ้าหนีไปนะครับจากการซักถามสอบถามแล้วก็ทราบว่าชายคนนี้คบหากับแฟนสาวมานั่นก็10 ปีนะก่อนหน้านี้เป็นเซลแมนขายสินค้าแต่เกิดอุบัติเหตุจนว่าแขนซ้ายนั้นขาดนะครับ ได้เงินเยียวยามากกว่า 700,000 บาทก็เริ่มตั้งโตทำมาหากินกับแฟนทั้งขายลูกชิ้นแล้วก็เป็นไรเดอร์แต่ปรากฏว่าค่าใช้จ่ายเริ่มหลายแถมรถขายลูกชิ้นถือกระบะชนเสียหายทำให้ขาดรายได้จึงตัดสินใจกู้เงินนอกระบบ 100,000 บาทและก็เสียดอกเมื่อละ 4,900 บาทก่อนที่แฟนสาวจะกลับบ้านเกิดที่จังหวัดบึงกาฬเพราะครอบครัวขอร้องให้กลับไปทำงานที่บ้านจึงทำให้ทำใจบ่ได้ครับ ตำรวจนำโตไปเว้าคุยที่โรงพักสภ.อุดรธานีนะเพื่อสงบสติอารมณ์ก่อนประสานญาติมาเบิ่งอาการอย่างใกล้ชิดผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ 20 มิถุนายนชายคนนี้เป็นพลเมืองดีที่เขาเป็นผู้ซอยเหลือผู้ยิ่งเพี้ยนกระโดดสะพานลอย ในเมืองอุดรธานีนะครับ แต่มามือนี้กลายเป็น คนที่คิดสั้นซะเองเห็นบ่ตัวยังไปซอยผู้อื่นเลยชีวิตมีค่าล่ะก็บ่รู้ว่าตัดสินใจย้อนนี้ยังดอกครับอาจสิผิดหวังน้อยอกน้อยใจนั่นล่ะเพียงแต่ว่านะครับลองนั่งคิดเบิ่งดีๆครับชีวิตกว่าสิเกิดมาเป็นมนุษย์ได้นี่มันน่าถือว่าโชคดีนะแม่นเฮาสิเฮาก็เคยคบมาก่อนเนาะนะเคยคบทุกอย่างมาก่อนแต่เพียงแต่ว่าช่วงนี้ก็ถือว่านะฮะอาจจะเป็นเวรเป็นกรรมเว้าคุยเข้าใจกันให้เรียบร้อยเพราะว่าคันคนเฮาเคยหักกันมาถึง10 ปีนั่นมันต้องมีข้อดีอยู่นะครับมันต้องมีสิ่งที่นะลงกันได้นะมันอยู่ที่ว่าเขาปรับเข้าหากันได้ซ้ำใดนะอยู่น้ำกัน2คนเว้นแต่อยู่ผู้เดียวนะครับอันนี้อยู่2คนก็อยู่2คนมันอาจสิมีเหตุผลที่สิต้องปรับเข้าหากันก็ต้องปรับเด้10 ปีต้องเข้าใจกันเด้ผมว่าเนาะอยู่น้ำกัน10 ปีความดีมันต้องมีบ้างล่ะนะครับแล้วก็ต้องเว้าคุยโซเลกันเพียงแต่ว่าอาจสิบ่เข้าใจกันนะครับเฮาอาจสิสรุปไปเองแล้วก็ทำลายเจ้าของถ้ามันตายไปเลยบ่เป็นหยังเด้ถ้ามันบ่ตายมันยากผู้อยู่นะครับอีหลีครับนะคันตายแล้วก็เบิดเว้นเบิดกรรมนะครับแต่ว่าคนตายเบิดเว้นเบิดกรรมแล้วทิมหยังไว้ให้กับคนอยู่ละบาดที่นี่ก็คิดไปตัวแม่นบ่นะครับเอาอยู่ไปครับตราบใดที่ยังมีลมหายใจมันก็ต้องดิ้นกันไปละนะทุกข์ยากปากหมองกับหัวเราะกับมันไว้นะทุกมื้อนี่ต้องหัวเราะเด็กเกิดหยังขึ้นก็ต้องหัวเราะครับนะเกิดปัญหาก็หัวเราะอย่างเดียวยิ้มให้กับมันว่าเอาตามสบายมึงอยากเป็นหยังก็เป็นนะชีวิตโชคชะตานะอยากเป็นหยังก็เป็นทุกข์ทรมานก็ถือว่าใส่กรรมมีความสุขล่าเรื่องก็ถือว่าใส่บุญนะครับหรือว่าทำความดีก็ถือว่าสร้างบุญไว้ชาติหน้านะครับก็แค่นั้นชีวิตก็ซ้ำนี่อีหลีเด้ลองนั่งคิดเบิ่งดีๆซ้ำนี่อีหลีครับ